สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ Benz GLC อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ GLC คันนี้มาติดตั้งในส่วนของจอ สิบ นิ้ว Android นะครับ แล้วก็ Tweeter สาม ดี นะตรงรุ่น GLC ครับ เนี่ยครับ ความสวยงามลงตัวนะครับของตัว Tweeter นะครับ Benz GLC นะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะก็คือตัวจอ สิบ นิ้วนะครับ ระบบ Android นะฮะนี่ครับ ถ้าผมกดเข้าไปปั๊บ นะฮะเข้ามาในหน้า Android เนี่ย เราสามารถที่จะทัชสกรีนใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Google Map YouTube นะครับ รวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store นะครับ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะฮะ ระบบเดิมของตัวรถ GLC คันนี้ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรากดกลับมานะครับเนี่ยฮะ ก็จะกลับมาในส่วนของ ระบบตัวจอ Android นะฮะ ถ้าเราต้องการกลับมาใช้งานในส่วนของระบบเดิมเนี่ย เราก็เพียงแค่กดปุ่มย้อนกลับนะครับ ค้างไว้นะฮะก็จะใช้งานมา เข้ามาในระบบเดิมของตัวรถใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่ครับ อันนี้คือความสวยงามลงตัวนะครับ ในรถเบนซ์นะฮะ GLC คันนี้นะครับ คันนี้มาไกลนะฮะจากพัทยาเลยนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับต้องขอขอบคุณนะครับเฮียพยับด้วยนะครับที่ แนะนำลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้รู้จักกับเฮียพยับนะครับ ที่เคยนำรถ Benz GLC มาติดตั้งกับเรานะครับ นี่ฮะสวยงามมากๆนะครับกับ Tweeter นะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดเสียงเนี่ยดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ คนละเรื่องเลยนะฮะก็จากหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคุณผู้ชมคงได้ชมกันไปแล้วนะฮะผมก็เลยจะมาแนะนำว่ารถ Benz GLC เนี่ยกระแสเนี่ยมาแรงไม่มีหยุดจริงๆนะครับกับคุณลูกค้าที่สนใจนะที่จะติดตั้งนะครับในส่วนของจอนะครับตรงรุ่นนะฮะ Benz GLC แบบนี้รวมถึง Tweeter TopPalace นะฮะที่สวยงามลงตัวแล้วก็รายละเอียดเสียงเนี่ยสุดยอดมากๆกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ที่นี่มันโคตรจะ perfect เอ้ รถของคุณมัน perfect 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 มีเรา Audio และคุณจะร้องว่า perfect.